สวัสดีครับทุกคน สวัสดียามเช้าๆวันที่สิบสี่อืม ตอนนี้ผมอยู่ถึงถนนสิบสี่บ่ล่ะเบิ่งเวลาก่อนตลอดเลยผมไม่เคยเหตุการณ์มาเลย วันที่สิบสี่เช้านี่ผมบันทึกคลิปหกโมงหกโมงกว่าครับหกโมงกว่าผมอยู่อำเภอเสิงสาง ถนนสายนี้ก็คือ เสิงสาง มุ่งหน้าไปคอนบุรีโชคชัยหรือโคราช บรรยากาศดีทุกคนบรรยากาศดี ผมจะพาเบิ้งมุมสูงตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นเออเดี๋ยวเบิ้งมุมสูงน้ำกันทุกคนขึ้นไป ว้าวอ่าก่อนอื่นก่อนที่จะไปบอกว่า เป็นอย่างผมคือได้มาอยู่เสิงสางในเช้านี้นี่เบิ้งถนนทุกคนเบิ้งถนน มุมนี้จริง ๆก้อนหนาเนี่ย หมอกหลายกูนี่ทุกคนหมอกหลายกูนี่ นี่เริ่มหมอกเริ่มจะลดลงแล้ว เพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นอ่ะเดี๋ยวแพนกล้องตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์ real time เออถ่ายคลิปยาวๆบ่ได้ตัดต่ออย่างเลยครับ ลงให้อ่าทุกคนได้เบิ่งกัน นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งถนนนี่คือถนนอ่าเสิงสางอืมก่อนที่จะไปเว้าถึงที่ไปที่มาคือได้มาอยู่เสิงสางตอนนี้เช้านี้นะทุกคนว้าพุ่นนะโอ้โหพระอาทิตย์ขึ้นแล้วทุกคนพุ่นนะสวยงามมาก เสิงสางอีหลีสมกับฉายานามเสิงสางอำเภอเสิงสางทุกคน ทักทายพี่น้องแฟนเพจ ถนนไทยแลนด์ทุกท่านนี่เบิ้งนี่ขึ้นบีกเบิ้งดูขึ้นบีกเบิ้งดูพุ่นนะจริงๆก็หน้านี้อยังที่บอก เมฆหมอกหลายเออเมฆหมอกหลาย ถนนเสิงสางทุกคน ทักทายพี่น้อง ทุกท่านเลย สวัสดียามเช้า วันที่สิบสี่เออ ให้เบิ้งภาพสวยๆแบบนี้ครับ เสิงสางนี่อ้าวเบิ้งภาพไปในโตเดี๋ยวจะบรรยายไปแนมว่าเป็นหยังคือได้มาอยู่เสิงสางเมื่อวานผมยังอยู่โนนดินแดง ผมบอกว่าผมจะไปชลบุรีนะ แม่นครับผมไปชลบุรี ผมออกจากบ้านเที่ยง ไปฮอดชลบุรีประมาณสี่โมงห้าโมงอืมฮอดพัทยาสี่โมงห้าโมงก็ได้แจกหรือได้มอบครับอ่าสติกเกอร์ให้ เอฟ ซี แฟนเพจบางท่านนะบ่หลาย เพราะว่ามีงานด่วนเลยด่วนก็คือเอ่อมีพี่น้องต้องการเดินทางกลับบ้านมาเสิงสาง เออ เออ มาเสิงสาง เอ้า มากับมา มาส่งครับเหมารถก็คือเหมารถจากพัทยามาเสิงสางพอดีเลย ก็มาส่งมาฮอดพัดมาฮอดเสิงสางประมาณตีหนึ่งนะครับมาฮอดเสิงสางประมาณตีหนึ่งหมดแห้งครับทุกคนไปต่อบ่ไหวเออก็เลยจอดนอนอยู่ในปั๊มนี่แหละครับปั๊มนี่ปั๊มปตทข้างหน้าข้างข้างหน้าเฮาเนี่ยเออผมก็เลยจอดนอนอยู่ในปั๊มปตทนี่แหละก็เลยยาวจนฮอดเช้าเลย ตื่นเช้าขึ้นมาโอ้โหเห็นความสวยงามของเสิงสางนี่ครับ ทุกคนนี่แหละที่ไปที่มาก็ประมาณนี้เออ คือได้มาอยู่เสิงสาง ก็เพราะว่า <laughs> นั่นแหละมาจากพัทยา กลับบ่ได้กลับโนนดินแดงบ่ได้หมดแฮงครับ เลยได้จอดนอนในปั๊ม เช้านี้ก็เลยถือโอกาสถ่ายภาพบรรยากาศมุมสูงของอำเภอเสิงสางมาฝากนี่ ถนนถนนถนนเออนี่ถนนบ่ได้เบิ่งแต่ถนนครับเบิ่งวิวพระอาทิตย์ขึ้นพร้อม มันสวยงามอีหลีเออ มันสวยงามอีหลีทุกคน ผู้ใดมักคลิปแนวนี้ อยากให้แอดเฮ็ดคลิปแบบนี้อยู่ไสลองคอมเมนต์มาได้นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามหรือกดไลค์กดแชร์กับถนนไทยแลนด์ เสียงรถ <laughs> เสียงรถแล่นแล่นแล่นไปองหันอ่ะสวัสดียามเช้าขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อเออลืมลืมลืมอวยพรให้เงินทองไหลมาเทมาอืมสเต็ปสไตล์เพจถนนไทยแลนด์หรือฟลันชาแนล เสิงสาง สวัสดีครับ